อ่านก่อนดูคลิปนะครับ ตึมตุ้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 ม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา โชว์รีวิวเกม minecraft ครับ
เออเรายังไม่ได้บอกชื่อรายการเลยนะครับ รายการ TVGm นะครับ คราวนี้เราจะมารีวิวเกม minecraft นะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อบวย
สวัสดีครับผมชื่ออาร์มครับ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ ผมขอส่งหน้าที่ของพิธีกรให้คุณบวยและคุณอาร์มนะครับ
ครับ เดินไปเลยครับ
ครับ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 
โก้โก้มีเครื่องหมายและลูกศรนะครับ เออมาดูกล่องสมบัติก่อนนะครับว่ามีอะไร มีป้าย
โกครับไปเลย
ปิดด้วยนะครับ ปิดด้วยนะครับ
ไม่ปิดเดี๋ยวโจรเข้าครับ
อันนี้เป็น minecraft หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ผมไม่อยากเล่น หนึ่งจุดสามจุดสอง มันคล้ายๆกัน
อันนี้คือตำรวจนะครับสอนอ
หยิบหนังสือมาอ่านก่อนนะ
สอนอหนองจอกนะครับผมอยู่หนองจอก
ไม่ได้ไปไหนไกล
เปิดหนังสือฮะ อันนี้มันเป็นการ ช่างมันเถอะ
อ่านไม่ออกครับ
ออกฮะเพราะผมเขียนเองนะ โอเคนะ ออกกันไปเลย
ไปครับ
ไปไหนต่อดี
ไปที่บ้านของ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 ด็อกเตอร์
นายแจ็คสันครับ
ครับ
อ่านก่อนสิครับว่าอันนี้อ่านว่าอะไรครับ
โฮม
โฮม เอ็น พี ซี
เราจะตั้งชื่อคุณลุงคนนี้ว่าอะไรดีครับ ลุงคิมดีกว่านะครับ
ไมเคิลคิม
มิสเตอร์คิมครับ
โอเคนะครับ เราไปทักทายก่อน ดูนะครับว่าเขามีประโยชน์อะไรอย่างเนี้ย คลิกขวาที่ตัวเขานะครับ มีแรกมีอะไร
แลกของ
ไม่คุ้มอ่ะเพชรหนึ่งอันขนมขนมปัง
วันนี้เราจะมาพาไปชมเครื่องบินนะครับทำด้วยมรกต
ไปดูครับ สถานที่ที่ งงกับทางออก
สถานที่ที่เฮี้ยมากๆครับ อยากมากเลยครับขอโทษนะ โอเคนะ นี่ห้องครัวนะฮะ ห้องครัวมีแต่ขนมเค้ก
ที่เสียงได้ยินอยู่คือเดินบนไม้ครับ
อันนี้คือห้องน้
ห้องน้ำนั่งขี้ครับ
อันนี้ที่ปัสสาวะชายนะ
ในห้องขี้แล้วครับ
อันนี้ที่อุจจาระครับ เป็นไงฮะ คุณอาร์มกินมาม่า
ำอร่อยครับ
ลองท้องก่อนนะครับ และและมีเด็กอยู่คนหนึ่งนะฮะ
หิวข้าว
เด็กอยู่คนหนึ่งน้องของคุณอาร์มนะ เราไม่บอกนะว่าชื่ออะไร ช่างมันเถอะ อย่าพูดนะไอโอ ผมบอกแล้ว ขอโทษนะ เกลียดจริงๆผมยังดูไม่
นี่ครับเราลงมาข้างล่างครับ
ไปขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อยังดูไม่เสร็จขอโทษ
ไปบ้านใหม่ครับ
ตอนนั้น
ว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งไปไหนต่อดีอ๋อนี่เป็นที่นอนนั่นเป็นที่เก็บของโอเคครับ
เข้า
ห้องสำนักงานบินใหญ่
เข้าไปชมกันเลยครับ ปิดประตูก่อนครับ เดี๋ยวมีโจร
นี่เป็นที่
นอน
กิน
<laughs> ที่กินข้าวครับมั้ง
ในนั้นมีอะไรอย่าไปสนใจเลยช่างแม่มัน พูดหยาบอีก
มีรูปครับ
มีรูปของ คุณพ่อของแมสซี่นะ โอเคนะ
ใครอยากดูคลิปนี้ก็
ขอโทษนะมาม่าติดฟันนะ เดี๋ยวได้ยินเสียงมาม่านะ หิวมากแล้วตอนนี้ กลางคืนแล้วผมจะไปกินก็จ่าย
นี่ครับ กำลังเหาะลงมา เหาะลงมาเหาะลงมาเออ
ออกขึ้น
มาครับเราจะมาสอนสูตรกันก่อนเลยนะครับ สอนไม่หมดนะอาจจะไม่หมดนะโอ้โอ้เผื่อเพลงฮะ
ปิดก่อนครับแป๊บหนึ่ง
โอเคฮะกลับมาต่อเลยนะ
ได้ยินเสียงย่านะครับ ได้ยิน
เรามาพิมพ์สูตรเพิ่มเลเวลกันเลยนะ
อยากเวลสามสิบนะครับเนี่ย
เอาสักสองร้อย
ห้าสิบครับ
เก้าสิบนะฮะ
โอ้เยอะไป
กดนะฮะกด enter นะดูมันก็จะเพิ่มเลเวลให้กับเรานะ
เวล เวลสามสี่
และวิธี game mode นะ game mode ศูนย์เฮ้ยเว้นก่อนนะฮะศูนย์ D R M X
หมดยังอ่ะ
โอเคนะแล้วกด enter นะ เว้นฮะพิมพ์ผิดฮะ
เกมครับต้องมี M
ยังนะ
M E
เอาสิ
E แล้วก็ M ใหม่ ไม่ใช่ โอ้โห
M E แล้วก็
แล้วก็ M
M นะคะโอเคนะพิมพ์ผิดนะ โอเคฮะมาแล้วมีเลือดแล้วนะ
เต็มครับ
ช่างมันฮะ ฮะบินต่อดีกว่าไม่สนโอเคฮะบินแล้วนะ ต่อไปเราจะมาทำเซตไทม์ไทยกันต่อนะฮะ time
ไม่ปล่อย
ทำเซตนะครับ
set ศูนย์นะฮะศูนย์ก็ กลางวันนะ
กลางคืนดีกว่าครับ
กลางคืนก็ สี่หนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ อ้าวเวทมั่วนะครับขอโทษนะ ผมลืมนะอะไรมันคืออะไรนะ
แปดครับแปดครับ
สองห้า
กลางอะไร ครับ
ช่างมันเถอะ มาฮะมาศูนย์ต่อเหมือนเดิมแหละอะ
ศูนย์บวก
ขอโทษนะผิดนะผิดนะศูนย์บวกอะ
นี่ครับกำลังแบบกำลังจะมืดครับ
กำลังจะเช้า
อ๋อเหรอครับโอ้โห
นั่นเป็น
กลางเย็นครับกำลังจะมืด
นั่นเป็นอะไรนะครับผมลืมบอกนะ
เครื่องบิน
ไม่ใช่ฮะนั่น โอ้โหแม่อันนั้นเป็นคนนั่นเป็นอาเบะกำลังยืนฉี่นะฮะ
นี่ครับต้นไม้ครับ
เดี๋ยวผมจะผมว่าผมจะสร้างอีกคนมา ฟัดลอดด้าใส่นะ รู้จักไหมฮะฟัดลอดด้า
ไม่รู้ครับมันคืออะไร
จิ้งบกเชีย จักกิโบ ฟัดฟัดฟัดลอดด้า
ฟังไม่รู้
เพื่อนผมบ้าไปแล้วครับ
มันมีนะ อันนี้เป็นป่าอาถรรพ์นะ เหมือนในเสาห้าทับทิมนะ
สยามด้วย
ทับทิมอเมริกา อันนี้เป็นต้นต้นต้นมะม่วงนะ ต้นนะเนี่ยเนี่ย นี่ฮะต้นมะม่วงอะ โอเคนะอันนี้เป็นป่าที่
เฮ้ยมีวัวด้วยครับ
เราจะมาเอาเม็ดโกโก้มาปลูกกันดีกว่านะ โกโก้อยู่ใส่ นี่ครับปลูกไว้แล้วนะ minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามนะหนึ่งจุดสามเลยก็ช่างมันเถอะ พิกซอมบี้ออกมาจากประตูนรกได้นะบางคนก็จะรู้นะประตูเนเธอร์นะ
รีบปล่อยเลยครับผมอยากเห็นแล้ว
ปล่อยแล้วฮะ
ปล่อยเลย
ปล่อยไม่ได้ฮะ
ทำไมครับ
ขี้เกียจฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นพระราชวังของอาจารย์คงนะ
เข้าไปเยี่ยมหน่อยครับ
ประชาชนที่ประชาชนที่ใส่ชุดสีม่วงมันไม่ใช่ประชาชนนะมันคือ พระราชา ที่มันจะมีประโยชน์มากกว่าและดีกว่าเห็นไหม บทกระจาย
ปวดจะ
อี พี มาเราออกบ้าง ภาษาไทยแปลก็แปลดีจริงเลย
แปลแบบอ่านออกมากครับ อ่านว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย
อืม
คุณจะกินน้ำอีกนานไหมครับ
ขวดกระจาย อี พี อยู่ไหนฮะ
อันนี้กำลังปลูกข้าวอยู่ครับอย่าไปยุ่งครับเดี๋ยวเขาเตะได้ นานเสียงวัวร้องครับ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ ฉันเธอตะโกน
เราไม่ต้องไปพึ่งเขานะฮะ
เล่นอะไรกันไม่รู้ครับเดี๋ยวเขาเตะหน้าทีมหรอก
มาฮะ
ฟัดโลด้า
เราจะแกล้งเขากันเลยนะแม่อยู่ไหนวะเออนี่แหละฮะ
อ่อนแอนะครับยาอ่อนแอ คุณเล่นอะไรเนี่ยครับเขาหันมามองเลยเห็นไหมครับ
เออโดนเรา
เอายาพิษยาพิษ
นี่
โออูออีอูอาอา
โอ้โอ้ มากไปแล้วนะฮะ
ไฟมิโทโมโม
ทิ้งฮะ เอาทิ้งทำไมมันไม่แตกอะช่างมัน
เราตอนนี้เราติดพิษอยู่ครับแต่เราไม่เล่นแบบมีเลือด
คอยดูนะถ้าเรามีเลือด เดี๋ยวมันจะ
อู
ตาย
รู้กันนะ
อะ อีอะละอะยะ เกมหมด
เวละ
อืม
เวละเพื่อน
ปล่อยผีดิโอ้โหไม่ปล่อย
ไม่อยากปล่อยอ่ะ
ผู้ชมเขากำลังดูอยู่อ่ะ
ฟันโลได้
เงียบไปเลยครับคุณมา เงียบไปเลย
เดี๋ยวนะ เรามีแค่เซิร์ฟเดียวเนี่ยแหละช่างมันเบื่อเพลงนะ มาเรามาดูโกเลมกันเลยนะ
ลาวาโกเลม คนป่าไม่ใช่สิครับ
โกเลม
โกเลม
อันดับแรกนะ
กวยเลมกวยเลม
เราต้อง
เอาบล็อก iron หรือว่าบล็อกเหล็กกับ
อะไร
หัว
ไม้
ฟักทอง อันนี้แล้วก็หิมะนะครับหิมะนี่มันจะเป็นมนุษย์หิมะ
เอามาไว้บนนี้นะ
ไหนครับ
ฆ่าซอมบี้ก็ได้นะครับ
ไหนครับผมยังไม่เห็นเลย
แต่มันมักจะแพ้ซอมบี้นะ
นี่ครับ
ต้องโกเลม นะครับ
ต้องคุณลุงโกเลมนะเอ้ยเกะกะว่ะ
ฆ่าทิ้งเลย
เฮ้ยยาเรานี่ก็นะ เฮ้ยเอาเว้ยเวน
ฟันโลดา
นี่ฮะนี่คือไม้นะโอเคนะช่างมัน มันไม่ใช่นั่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
ไม่รู้ครับเขาจะทำอะไร
นี่นะครับโกเลม
เออ
นี่ครับ
แต่ก่อนมันเคยตีเราใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันไม่ตีเราแล้วนะฮะเพราะมันใจดีฮะ มันเกี่ยวไหมฮะ
ใจดีสู้เสือ
มันเกี่ยวไหมฮะ
ไม่เกี่ยว
เกียวสิ พี่อาบน้ำอ่ะ
มัน minecraft นะครับมันไม่ใช่
ร้อนเข้าไปนะ
โชเชโชเชครับ
โอเคนะ ครั้งนี้ผมก็จะ
เข้าไปในบ้านก่อน
รีวิวครับมันไม่มากเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวหนึ่งนะ โอเคครับ
ไปมาเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าดีก่อนเดี๋ยว
เข้าใหม่ครับ
เราจะอยากวาร์ปนะ อันดับแรกฮะเราต้องปรับให้เป็นภาษาอังกฤษนะ เอ่อ เอ่อ
ทางเย็นครับ
โอเคนะตอนนี้ผมกำลังโหลดเกม
ฟุตซอลเถื่อนครับ
ที่สอง
นะ
เอาขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับมันจะต่อเลยอ่ะ
มากันต่อครับเมื่อกี้เกิดการ บกพร่องนิดหน่อย
เอ้ยนอนก่อนนะ
เขาทะเลาะกันนะ
นอนก่อนนะโอเคนะ
โอ้เราไปดูเราไปชมก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยนอน
นอนนะ
โหมดนี้คุ้นๆครับ จะมีผีดิบ ซอมบี้
โอ้แต่มันไม่มีแล้วฮะมันแปลกนะฮะ ผมว่าจะปล่อยให้โหลด ปล่อยแล้วแหละแต่มันแปลก ผมว่าอย่าลง หาสวิตช์
โอ้สวิตช์นี่รับมาก
สลาม นอนเรือต่อ
นี่มันมือนะครับไม่ใช่ไม้
บันไดสามารถกลับได้นะ ลงมามัน เอ้ยเวน
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุก
นอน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 จุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มพริกจุ่มพริก
อุ้ยอุ้ย ช่างมันนะ
เวรกรรมตามทันครับ นอนไปเลยครับไม่เป็นไรเลย
ห้าค่ะห้ามือสองค่ะ
กลางเย็นแล้วเสียงอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
เสียงสลามบอลครับ
นอนเช้า น่ากลัวนะ ลงมา เออเออเออเวนเวน
ตายครับเรียบร้อย โชว์แบบแป๊กๆไปเลย
แม่ครับ
เสียงอะไร
อือตอด โอ้ค่ะ
เกือบตายครับเกือบตาย
ขอขอเลยมาครับนะ
สลามบอลอยู่เยอะแยะเลยครับ
ฉายไปแล้ว
นี่มันฉายทางนี้ เรานึกว่าเราจะออกออก YouTube แล้วเนี่ย
ตอนพูด
เอาละครับแป๊บหนึ่งครับ กลับสู่เกมใหม่แต่เสียงน่ารำคาญมากครับ
เอาเวไม่เกมครับ
เอาครับจะทำอะไร
นี่นะครับ
ด็อกเตอร์มิกเป็นภาค
เอา
พักก่อนครับ
สวิงไม่เปิดนะครับ
อย่าพูดมากครับคุณโอมครับโบกหน้าให้ครับเรียบร้อยครับเฮดช็อตเลย
เออฮะโอเคฮะเปลี่ยนเรียบร้อย
เสียงน่ารำคาญมากเลยครับมันมามันเกิดจากอะไรครับ
มันไม่มีซอมบี้ให้ผมเล่นละผม เอาปลอดปลอดภัยเลยแหละฮะลำคาญอะ โอเคฮะ
รำคาญสลามก่อน
ยังมา
เสียงอะไรครับเนี่ย
เสียงทีวีฮะ อ๋อเสียงนรกฮะเวนและไปยังไง
เนี่ย เขาวงกตครับหาทางไม่เจอ
มีเกล็ดลาวาด้วยนะครับเหมือน
ขนาดผมสร้าง
น่าจะมีเกล็ดลาวาตกด้วย
เขาสร้างเขายังหาไม่เจอ
เอาไปทุบอีกเขาห้ามทุบ
เวนนะลืมอะลืมอ่านกฎนะ ช่างมันเถอะผมสร้าง
เป็นคนสร้างจะรู้อยู่โอ้งงนะครับลาวา
โอ้ผมว่ารีบออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับเนี่ย มันงงครับเนี่ย
ลาวา
ดูครับคุณมาอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยทางตันนี่ครับ
เอาเฮ้ยเวนนะ
ทางตันครับ
งงหมดแล้วครับ
โอ้ลายตาครับอยากจะง่วงนอน เอาทางตันอีกโอ้ โอ้นี่ทางกระโดดกระโดด ตันนี่ครับ มีอะไรหยดออกมาด้วย
ลาวาครับลาวา
ใช่เหรอหาข้างบน
ใช่ ลาวาลาวาอยู่
เนี่ย อ้าวเวรตัดนะ มาฮะ
คุณมิกเรายังงงครับ
เออโอเคเอา
เจอป้ายอะไรก็ไม่รู้ครับ
อันนี้หินแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เอาเป็นคะแนนนะ
นี่ครับอะไรครับมิก
เน
เนมยูทูบครับ
เกมยู เออเนม YouTube
ทำทำคนเดียวนะผมทำคนเดียวเลยนะพวกที่แม่งไม่ช่วยอะไรเลยนะ
by ด็อกเตอร์
เหรอ
นั่นเป็น
ช่วยพูดไงครับ
อันนั้นเป็นคุณเอ็มกับคุณกายนะ
นี่ครับเราเข้าไปเยี่ยมเขาหน่อยครับ
เออคุณกายครับ
เรามาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ครับ ครับไปเยี่ยมเขาซะหน่อย
บางคนอาจจะรู้จักคุณเอ็มคุณกายนะมีคุณแคคเกอร์มีพี่ออยมีอะไรเยอะแยะเลยนะ อ๋อ
แต่ดูครับทำไมเขา
แหวกเลยฮะเข็มขัด
เขายืนนิ่งมากเลยครับ
ตาก็เป๋นะผมทำเล็กนะฮะ ถ้า คุณเอ็มกับคุณกายได้มาดูนะ โอ้โห
สงสัยจะปื้มไปตีครับ
นี่นะถ้ามันไม่สวยยังไงก็ขอโทษด้วยนะฮะ จะจะชมจะว่าก็โพสไปด้านล่างฮะเพราะผมไม่อ่านหรอกเอออ่านฮะพูดผิดฮะ ไปลงล่างกันดีกว่า
เสียง
เฮ้ย
ดูกันครับ
เดี๋ยวพี่อ๋อจบแล้วช่างวะ
ให้เบอร์ไปด้วยดิ บอกว่าสนใจสอบถามอะไรอย่างนี้
สนใจขายแตงโมโทรมาที่ศูนย์แปดหก
จินตลาจินตลาลูกจินตลาเองเลยครับ
โทรมาศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองเก้าแปดสามครับ
จดทันก็ว่าเถอะครับ
เบอร์ใครครับ
เบอร์ผมครับ
ไปเอาเบอร์นะ
เบอร์ผมนะครับ
เบอร์ผมครับ
ไม่ใช่เบอร์คนนะครับเบอร์ของผม
โอ้ผมนี่โชเชะครับ
ครับ
หกโมงแล้วนะครับเนี่ย
หกโมงแล้วครับ
ฟัง ฟังใหม่ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดเก้าสองหกเก้าแปดสาม
หายไปไหนอะ
ฟังชัดๆ
เคเราหายไปไหนนึง เฮ้ยเมื่อกี้ทิ้งไว้ไหนวะ
ฟังชัดๆอีกทีนะครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดกล้วยห้าหกหวีสองสามหกเครือ โอเคครับ
นี่นะโอเคฮะนี่ได้หมดแล้วนะ
เหนียว
นี่เหนียวหับอะไรฮะโอเคฮะ
หำครับไม่ใช่หำ คุณสะกดเป็นไหมครับ
เราต้องเข้าแม่น้ำตกนี้แล้วเราจะต้องว้าร์ปเลยนะของน้ำมันเต็มเราทีพีนะเอาไว้ระเบิดฮะ
นี่ครับเราจะมาทางมึนกันต่อ
นี่เป็นทีพี
เปิดออกมา
ระเบิดตามใจเลยนะครับ ลานจบแมปนี้แล้วเชิญระเบิด
เราวาร์ปแล้วนะ
ครับ
โอเคนะตัวผมดูเหมือนจะเหมือนธรรมดาฮะผมมี skin แล้วนะ
เก่านะครับเก่ากึกเลยครับ
skin ผมนี่
กึกเลย
โอ้โหแม่งกึกเลยนะ แต่ยังไม่ลงนะ skin ผมอะเลยเล่นตัวธรรมดาไปก่อน นะ
มันโคตรเก่าอะครับ
ผม ผมจะไม่บอกนะว่าผม
คำเดียวเก่าชิบหาย
ผมจะไม่บอกนะว่าผมใช้ดีแท้หรือไอดีปลอมนะ
ดีปลอมครับผมบอก
คำเดียวครับ
ไอดีแท้เขาไม่มีเงินซื้อครับ
ใช่ครับ ถ้ามีเงินซื้อป่านนี้ตัวเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ
ราคาสองร้อยห้าบาทเฮ้ยไม้พัง
จะเขย่า แฮมแฮม เขาบอกห้ามเป่าไง บันบึ้ม
ใครเป่าไม้บ้านบึ้มฮะ
สองเท่าด้วยครับไม่ยอมรับ
ใครไม่รับคำแช่งสองเท่าฮะ
นี่ครับเขาเดินเขาเขาเขาเหาะไปไหนไม่รู้ครับ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เออจะฆ่าตัวตายครับลงน้ำ
ไปสร้างแหล่งไปสร้างแค่
โหมดเอาชีวิตรอดสร้างสรรค์ของทำไมไม่เอาชีวิตรอดล่ะครับ
โอ้เอาชีวิตรอดไม่ดี
โอ้โหตายอย่างเดียวคำเดียวคือ
ผมว่าผมอัดมากี่โมงแล้วนะกี่ตอนนี้ผมอัดเพิ่งอัดตั้งแต่ห้าโมงตอนนี้หกโมงแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องไป
นี่ครับเขาเล่นแบบมึนๆเกรียนๆงงๆครับตรงนี้ลึกมากครับตรงที่สี
โอ้ยปวดขี้
สีน้ำเงิน ปวดขี้ครับไปขี้ครับไปขี้
โอเคนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะ
มิส มิสเตอร์อาร์มปวดขี้
คลิปต่อไปเดี๋ยว เราจะมา พบกับ Minecraft นะ Minecraft ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะพามาผจญภัยใน อันนี้แหละฮะแต่ผมจะปรับเป็น
ในป่าครับ
ปรับเป็น
ชื่อเฟซของ ของผมคือมิสเตอร์อาร์มครับ
ไม่ใช่ฮะผมจะมีเฟซสำหรับกดไลค์นะฮะ
กดทำไมไลค์ครับ
อย่ากดฮะ
สไลด์เหรอครับ
โอเคฮะ
สลามบอล
ก่อนอื่น
สลอมบานครับมิสเตอร์บวยบอก
ผมต้อง จากลาก่อนนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ก่อนฮะอย่าพึ่งนะ
อะไรล่ะครับ
มีตาลอม
โอเคนะอย่าผมไม่ชอบเป็นฮีโร่บายนะโอเคนะกราบสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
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 บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อ๋อ
บายบาย
โอเคนะ
ล็อก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โอเคนะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีหลายๆรอบ
เดี๋ยวคนดูเขาก็บอก
ขอบคุณครับลืมครับ
เดี๋ยวคนดูเขาก็บอกว่า พูดตั้งแต่กลางคลิปแล้วนะว่าจะโลกจะเลิก ไม่เลิกอีก
พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ
โอเคนะ
คลิปหน้า ลง
จบ
กดผิดฮะ
กดไลค์
กด เอฟ สิบเอ็ด ฮะ
ชิบหาย
ทำไมเหรอ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โอเคฮะ